มีคนหดดอกไม้อีโซนี่ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า
สบาย
สบายดี
สิไปหาเก็บผัก เมื่อแกงปลาคอปลาคอแต่มื้อนั่นแหละ สิไปเก็บมะเขือเทศ มันสุกเต็มอยู่แถวนี้นะ สุกเป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้ เห็นบ่ มะเขือเทศเอาทำ มันเน่าเน่า
ตัวซีสมสมอายุสะ
เอาโลด โอ้ยมันเน่าเลยเนี่ย
เหยียบอย่างรถ โอ้โหแต่ว่าบ่เป็นข้าวปลูก
เมื่อก่อนน่ะก็เก็บ นี่ เอา นี่เอา หมากนะมันเน่าบนด้วยแดงๆนะ
เน่า
มันเน่าแล้วบ่ต้องเอา
เฮ็ดแล้ว
เอาโลด มันใกล้สิเบิดแล้วแหละมะเขือเทศกะ มันสุกเก็บเทื่อละกระต้าเทื่อละถัง มันเน่ากอง บวบ เอาไปแกงใส่ปลา หาองดู ปุ่น
มาแก่
มักบวบพี่น้องเอาไปแกงใส่ปลา แกงปลาคอ
โล
บวบของเรา อันนี้เป็นมะเขือเทศพวง มะเขือเทศไข่ปลา
เอาอย่าง
มันจะเบิดแล้ว มันหน่วยหน่อยแท้จริงนะมันเปรี้ยวเด้มะเขือเทศอันนี้นะ เปรี้ยว สุกเต็มเอาทำนี่นี่หน่วยใหญ่ๆเก็บเอา คันบอกเก็บแล้วมันก็หล่น เป็นพวงเป็นพวง เอา เนี่ยหล่นไปใช่แล้ว ตัวหล่นกล่องอยู่ คือบอกเก็บไปขายเนี่ยยายรุ่น
บ่ซื้อเหรอ
ไม่มีคนซื้อ บุยผู้ซื้อยายรุ่นเลยบอกเก็บมันเลยหล่นเต็มอยู่
ว่ามันชุกอยู่แหละมันเน่าในต้น
เฮ็ดเจ้าบาทกระสอบหนึ่งรอด
บ่ว่าขันแก่ไปเสียน้ำมันรถ
ถุงละห้าบาทตัวผู้ซื้อ ขายยากสุดก็คือมะเขือเทศนี่แหละ
ใจมากินมักแตงขอดยังกินบ่
เจ้าบาทกระสอบหนึ่ง
แตงจะเป็นขี้ไล่
มีคนซื้อเต็มไปเบิด หมกเล่นที่สิบพอ
เก็บลายบ่
ไม่หรอก
มึงเนี่ยพี่น้อง
เฮ้ยมากินหอมหวานอยู่เลยเฮ้ย
มักแต่งยายรุ่น
อืมจอด
ปลูกเสียเถี่ยวเบิดแล้วง้อละง่องและแง่งอยู่บ่
จะได้เงินจากร้อยได้เงินสามร้อยหนึ่งเฮ้ยเบิดแล้ว
ได้เงินสามร้อยเบิดแล้วปลูกเสียเมื่อย มักทั่วยังว่าอันนั้นอยู่
อืมสบายดีจ้าคนท่านหนึ่งข่าวละเมิดแล้ว
กินมักแต่งซัว
เจ้าจะได้ขอมาเจ้า หน่วยมันจะอยู่ใช้หน่วย บักตูนมันนะ
น่ากินง่าย
ตอนนี้ก็บ่มีหยังขายเหลือแต่มักถั่วของยายรุ่น
ได้บอกผิดกับพ่อเก็บขายเลย ถูกละ
คันที่ปลูกเพิ่มก็จะให้ปลูกหยัง
บ่บ่บ่เมื่อยมันแดดมันบ่งามหวานผักหอมแต่เฮงยังหมอกับผักบง
กับตัวดิน
บ่คือยังบ่แก้ยามเบิ่งอ่ะ
คนลุกเกินมา
กินไหมมอน ใช่ จังไข่
อืม
กินไหมนะ
ล้นกล่อง
อุ้ยหมักสะท้อนแรง
อ่ามันเหี่ยวหรือมันสุกนี่นะ
มาจาก
บ่
มันเหี่ยว
บ่แม่นบ่ได้คดน้ำมันบ่ได้ ดูท่านผู้ชม หมากเขือเทศเนี่ย
ไม่ใช่เอาไปบูชาได้
มันเหี่ยวหรือมันสุก เต็มต้นอยู่ เก็บเอาไม่ทำในเครื่อง
โอ้
วิเน่าหมดแล้ว
ขโมยผลมัน
วิหมักดิบย่างๆอยู่เด้อ
ป้านักนะมันสุกเบิด คือหมักโม
เขาบริโภคน้ำมันแล้วมันเริ่ม เริ่มสีเหี่ยว มันเน่าแล้ว นี่ท่านผู้ชม มะเขือเทศมาดูใกล้ โพดโพ ช่วงนี้ขายกับบริขายยายรุ่นมันสุกแล้วเรากับบริเก็บพอเราบอกว่ามันบ่มีคนซื้อ ก็เลยปลามันสุกมันหล่น แต่มะเขือเทศน้อยนี่เปรี้ยวเปรี้ยวเด้อพี่น้อง อันน้อยน้อยแบบนี้นะเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวกว่าหมู่ มีสามสี่สายพันธุ์อันนี้ใส่ยำ ใส่ตำ โพดโพ คำแล้ว นี่ต้นหอม
ก็เห็นยังขโมย
ตัดเลย จะเอาไปใส่แกงปลาคอ ใส่หมกบวบ ใส่ผักอีตู
เดี๋ยวเอาขึ้นช่อง เอาพักเองอีกอ่ะ
เก็บผักกาดไปกินกันยังเข้าใจ ลาบนก ก้อย จะไปกินกับลาบนกผักกาด ผักหอม กะหล่ำปีก็เป็นหัวเลยพี่น้อง หัวใหญ่เราเป็นโลแล้ว ส่วนข่อยข่อยสิเอาไปแกงใส่ปลา มักตัวดินแล้วบ่เห็นพ่อขวัดแล้วบ่นี่ อันนี้มาไกลๆว่าเห็นเขียวๆแล้วบ่เห็นถั่วดินเลยชู มันมีแต่ต้นเข่า เนี่ย
ให้คุณย่าว่า
เออซ้ำกับบ้านให้มันปล่อยน้ำเต็มเพราะว่าได้เกี่ยว จนมันท่วมเบิดท่วมแล้วบักตัวดิน อันนี้มาแต่ไก่เขาว่าสิปลูกอิหยังคั่นน่ะ อยู่ในมีแต่ป่าเขา แต่พวกโบเราเก็บเบิดละ
นั่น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 
ยังเหลือแต่พอเราเลย
นั่น เนี่ยอะไร เราก็
อันนี้ด้วยค่ะ
นั่นเขาก็
เก็บเอาไปชูดิ เสื้อมันสายแล้วเก็บรถ นี่นะนี่เขาใส่ ปลาพี่น้องกะหล่ำ กะหล่ำแล้วสิได้เก็บขายแล้วนี่ของยายมานี่หัวใหญ่นี่เป็นโลแล้วนี่ อุ้ยหัวใหญ่นี่เด้ นี่ อุ้ยหัวเป็นโลโลกว่าแล้วเนี่ย พี่น้องกะหล่ำ
ป้าคือ
งามเนาะ
ง่าย
หัวใหญ่นี่เป็นโลแล้วเนี่ย
คือ
มันแหนนเด้ เบิ่งแน่นี่หัวทางนี้ อุ้ยหัวแล้วก็แห้งกันใหญ่ พี่
อ๋อ
ป๊าดหัวนี่แห้งใหญ่นี่ โพดโพ
พี่
นี่ หัวนี่สงสัยโลกว่าแล้ว ใหญ่พี่น้องแหนนนี่เห็นบ่แหนน หัวมันใหญ่นะ กะหล่ำปลูกง่ายอยู่ อืม ปลูกมีแต่หัวใหญ่ๆ นี่แหละหัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวก็สิได้เก็บแล้วนี่ เพิ่นๆสิได้เก็บให้ได้เดือนนี้แหละ มันใหญ่ไว้ ขนาดว่าปลูกบ่หลายเลย แล้วปลูกห้าห้าสิบสิบห้า เก้าเก้าห้าสามสิบเก้าเก้า เก้าเก้าหัวทั้งหมด แถวละหาคุม
เก็บผักโม่แล้ว
ปะปะเมื่อนะปะ เริ่มค่ำเริ่มมืดเลยพี่น้องไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อน เนาะ หาเลาะเก็บผัก เดือนแล้วบริเล่นน้ำ
ประมาณสองเดือนประมาณ ที่มาที่มาประมาณที่มากันเลย
ปะปะเมื่อนะปะ โดดลงไปดูท่ามคือสิเย็นคัก
โดยนะบุคคล
โซลาร์เซลล์ยังบ่ติดอยู่เนาะ บ้านในมืด พอค่ำมาพอฮ้อนนี่พี่น้องมื้อนี้ฮ้อนอากาศฮ้อนมื้อวานนี่พอค่ำมาพอว่าลม เนาะ มื้อนี้พอฮ้อนเอ้า มันเอ้าคล้ายๆคือฝนที่ตกแต่มันมืดฝนอยู่ เห็นเขาเจ้าว่าพายุมันสิมาอีกรอบ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ เมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้อง สบายดี ต้นไม้ก็หดมือเว้นมือ เมื่อวานนี่หดมื้อนี้บ่ได้หดเด้อนี่ ใบมันยังบ่ติดอยู่ เงียบมิดซีรี อุ้ยแดง อันหน่วยแต่เครือมันตายในขนาดได้สองหน่วยโคโล
ตัวนี้เครื่องบริจาค
เออ บ่ได้ตาย คุณเจ้ามันถามอ้ายเจ้าว่า ยังบ่ได้ปิดเพิ่นว่านั่นก็แท่หน้านั้นเพิ่นว่า
เรื่องกัน
น่ะสุก
อืมอย่างนั้น
บ่แม่นอยากนั่นบ่แม่นอยากเปื่อยเลยมาเอ้ย
ไปอาบน้ำพุกบุญ
หมักเปื่อย
ไปอาบก่อนเลยไป
อ่ะผ่าดูซิมเบิ่งดู
มันสมยังพอจ้อย
สุดท้ายแม่นกเลย
ยัง ปาดข้างนั้นติ
อะไร
ปาดข้างทางมือจน
นี่
มันคนมันเคยคนละเบื้องเออเป็นไปแบบนั้นแหละ มีดบักยาวก็บ่
สรุปเบิร์ดแล้วบ่ยายมา มักโมเจ้านะ
ย่างเขาหลอกเขาเลยอยู่หันนะจากมันยังได้จำได้
แต่ว่าเก็บเก็บก็ยังแต่คลอกแค่แหละ อันนี้เทียงก็ยังบ่ได้ขาย อันนี้เก็บในคันนายายมา
อืมงาม
สองหน่วย
เรื่องบาง
เครือมันเหี่ยวเห็นบ่แล้วมันตาย
ที่มันรู้สึกมาจากใจ
เห็นบ่มันฉี่มันฉี่ มาดู
บริสมนะ
จะกูแบงค์พายบางเรื่อง
ไผ
เจ้า
โอ้ข่อยนะบ่สิไปนะ
ยายลีแล้วไปบ่นี่
ไปเลย
ยายลีเนี่ยไปเบิ่งหมอลำอีกแล้วยายรวยคือบ่ไปนำเขาซะ
บอก
บ่
มันไก่ คันอยู่แถวใกล้เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งคันอยู่ไกลเพิ่นบ่ไป
มันฮ้อนขนาดจอย
เนาะฮอดบ่ไหวเนาะ ไปนั่งก็คือสิ
อู้
วีแชร์แชร์
หลายคนอูดเอ้าหลายคน
นาขนาดน้ำมันไปเต้นออกมาเหงาแตกเหงาแตก
มื้อนั้นนั้นหนาวอีหลีรอมื้อนั้น
บนาวสักมันเต้นออกมา ทำยังไง
ข่อยยังมาช่วยเขาก่อนเด้อเขาหรือเปล่า
สิมากินข้าวอยู่บ่
ลงมาอยู่
สิพากันลาบนก
เอามา
ข้อยสิแกงปลาข้อ
มาช่วยเขาได้ ได้
เขาหุ้งนั่นใช่ว่าหุ้งเขาให้ลูกมาหุ้งแล้ว
เขาบอกว่าแตงโมน้ำตาลน้อย ก็เลยกินพี่น้องแต่ว่ากินบ่หลายดอก กินจะคำสองคำ
เขากินด้วยเห็นคน
แก้ แก้แก้
ผักสมเลยจ้ะน้ำตาลายว่า
คือว่าน้ำตาลน้อย มันก็คือหวานอยู่
น้ำตาลน้อยทางบ้านช่วยช่วย
เอาไปเผาได้ไหมยายรวยนกนะ
เขาโขงหรือว่าหมอ